สวัสดีวัยรุ่นทุกคน สวัสดีเด็กๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับเล่น Roblox บนคอมพิวเตอร์กันง่ายๆนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับน้องๆหนูคนไหนนะครับที่มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะเล่น Roblox บนคอมพิวเตอร์นะเพราะมันจะได้ควบคุมง่ายแล้วก็เล่นได้ง่ายกว่านะครับ ก็มีวิธีการดังนี้เลยนะ ขั้นแรกนะครับให้เข้ามาที่เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะ ที่พี่แปะไว้เลยนะครับน้องๆนะก็เข้ามาได้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับดาวน์โหลด Windows App นะกดเข้าไป 1 ครั้งนะฮะจากนั้นมันจะขึ้นไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมามุมบนขวามือนะครับท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการนะครับกดติ๊กลงได้เลยนะ นี่ติ๊กลงมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ จากนั้นปุ๊บมันก็จะ install ลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะเพื่อทำการลงให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้เราก็รอไปนะครับ จากนั้นนะครับมันจะเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรานะครับทำการสมัคร ID ไปนะถ้าสมัคร ID เนี่ยให้เลือกอันบนนะคำว่า sign up ตรงนี้ แต่ว่าถ้าจะล็อกอินรหัสของเรานะครับ ก็เลือกอันล่างนะของพี่เนี่ยจะแปะไว้ให้นะสำหรับวิธีการสมัครเนาะเมื่อเรานะครับเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่าล็อกอินได้เลยนะครับนี่ใส่รหัสลงไปให้เรียบร้อยนะพี่ก็จะใส่รหัสลงไปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดล็อกอินได้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้นะครับเราก็เลือก map ที่เราต้องการที่จะเล่นกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะส่วนใหญ่นี่พี่ก็จะไปเล่นในส่วนของ Blox Fruits นะฮะเรากดค้นหาได้นะด้านบนนะครับ พิมพ์คำว่า Blox Fruits นะเป็นภาษาไทยก็ได้ นี่ Blox Fruits นะครับ ปึ๊บไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกหาได้เลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็แนะนำให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ Blox Fruits นะครับ อย่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วเราก็เล่นได้เลยนะ ตรงนี้นะครับนี่แม้มันจะมีปุ่มเล่นอยู่นะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเราได้เป็นลิงก์มานะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะบางทีเราได้เป็นลิงก์มาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นผ่านเบราว์เซอร์ได้นะท่านผู้ชม สมมติเราเข้าลิงก์มานะครับ อย่างเช่นลิงก์จะตัว map Blox Fruits อย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาแล้วเราก็สามารถกดเล่นผ่านจะตัวตรงลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยกดลองกดเล่นดูนะครับ แล้วกด Open แบบนี้ได้เลยนะฮะ ปึ๊บมันก็จะลิงก์มาที่หน้านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ลิงก์มาที่หน้าเจ้าตัว Blox Fruits เองอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้เราจะลองมาเล่นกันดูเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ มาเลยครับ นี่ มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ อันนี้ก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับ เราก็สามารถซูมเมาส์ซูมเข้าซูมออกได้นะ กดคลิกขวาค้างไว้นะครับ เป็นการหันหน้าจอนะ กด WASD เป็นเดินนะครับ spacebar กระโดดนะครับ shift ก็เป็น shift lock ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะ shift lock ได้นะท่านผู้ชมนะเนาะ แล้วก็เลข1เลข2เลข3นี่เป็นการใช้อาวุธนะครับ นี่เห็นไหม เราจะลองเดินไปดูนะครับ เมื่อกี้ขวาเป็นการหันหน้าจอนะ เราสามารถฟันได้นะครับ แบบนี้ได้เลย นี่เห็นไหมใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ เป็นไง นี่กด Q นะ Q นี่เป็น dash นะครับท่านผู้ชม F นี่ skill ก็มีเนี่ยสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยนะครับ คนดูนะ อันนี้เป็น map ที่แบบว่า ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันนะ นี่กด F นะครับ เห็นไหมใช้งานได้นะครับแล้วเราจะตัวเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ใช้งานได้ดีเลยแหละนะครับ นี่เป็นไง skill Z ได้นะครับ นี่ อันนี้คือ map Blox Fruits นะเราเล่นได้ปกติเลยนะครับ แต่พี่แนะนำอย่างหนึ่งถ้าเราแบบว่าอยาก combo พิ้วๆเราก็ไปปรับได้มุมบนซ้ายมือนะนี่ เห็นไหมรูป Blox Fruits นะตรงเนี้ยกดขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็กด setting ตรงนี้แล้วกด shift lock ตรงนี้ให้เป็น on ไว้แบบพี่นะแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเรากด ESC ออกมานะครับ แล้วกด shift นะ มันจะเป็นการเข้าโหมดนี่โหมด shift lock นะท่านผู้ชมดูนะ นี่ skill ได้นะครับเป็นไง ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เราจะลองไปเล่น map อื่นดูนะ เวลาเรากดออกนะครับ เราก็กดที่ESC ได้เลยนะครับ แล้วก็กดในส่วนของleave ตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ leave อีกครั้งหนึ่ง นี่มันก็จะออกมานะครับเราก็ไปเล่น map อื่นได้นะท่านผู้ชมสมมติว่าพี่จะไปเล่น map อื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะพี่ก็เลือกได้นะครับ สมมติพี่จะไปเล่น map Aftermath อะไรอย่างนี้นะครับ หรือพิมพ์ค้นหาก็ได้มุมบนนะฮะนี่พิมพ์ค้นหาตรงนี้ก็ได้ครับพี่จะไป map นี้แล้วกันเนาะ อ๋อมี map มาใหม่นี่Anime Dungeon Fighter โอเค ลองเล่น map นี้ดูนะฮะ นี่มานะครับนี่เห็นไหมพอเราปรับ shift lock ไว้นี่มันจะเข้าได้นะเวลาเรากด shift เนี่ยมันจะเป็นเข้าแบบ combat mode อย่างนี้ได้นะครับวิธีการปรับก็มุมบนซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหม กดขึ้นมาปุ๊บเราก็ setting แล้วก็ shift lock on ตรงนี้ไว้แบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่เป็นไง แต่พี่ขออนุญาตแบบเดินไปดูก่อนนะครับ ว้าวนี่เรากด auto fight ได้ด้วยเหรอ อ๋อโอเค ไป นี่คืออะไรอ่ะ ไป final ต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ไปเลย เลือก easy แล้วกัน แบบนี้ก็น่าจะเป็น map ต่อสู้นะ โอเค ได้ลงไปต่อสู้แล้วนะครับ นี่ มาแล้วนะท่านผู้ชม แต่พี่แป๊บนึงพี่ขอปรับแบบปรับเสียงนะเราก็สามารถปรับเสียงในเกมได้นะนี่มันจะมีปุ่มฟันเฟืองอะไรพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็ปิดพวกเสียง music พวกนี้ได้นะครับเนาะ ทีนี้เราก็ลองลงไปเล่นได้เลยนะครับ กด shift นะเพื่อแบบเข้า combat mode อะไรอย่างนี้ได้นะครับ หรือกดคลิกขวาค้างไว้ก็ได้เพื่อหันหน้าจออะไรพวกนี้นะฮะนี่ ไปลุย นี่แน่กระเด็นไปหนึ่งที เรากดคลิกซ้ายนะเป็นการตีนะครับบาง map นี่คลิกซ้ายจะเป็นการตีนะ ผิวจัดผิวจัด นี่แน่ ต่อยไปเลยครับอย่างตึง มาเลยน้องๆ นี่เล่นได้จริงเลยนะท่านผู้ชมนะบนคอมแบบตึงๆเลยนะเนี่ย โอ้ come on baby นี่แน่ One Punch Man นี่ dash นะเหมือนแบบเหมือน map Blox Fruits เลยนะท่านผู้ชมนะ อย่างแน่น นี่แน่ นี่แน่เป็นไงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเวลาเราออกก็เหมือนเดิมกด ESC นะครับแล้วก็กด leave นะครับ leave match นะนี่เราก็ดูได้ว่าเราจะไปเล่น map ไหนต่อนะฮะเห็นไหมเราเลือกได้เลยนะ สมมุติว่าเราจะไปเล่น map ที่มันยิงกันสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะเราก็ดูเลือกดูก่อนนะว่าเราจะไปเล่น map ไหนนะ map นี้น่าจะเป็น map ยิงกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปนะครับลองดู เป็น map ปืนเล่นแบบปืนนะ FPS อะไรพวกนี้นะฮะ มาแล้ว ทีนี้เราลองลงไปเล่นดูนะครับ deploy นี่กดได้เลยนะนี่ map ก็จะมาแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ โคตรเท่โคตรตึง เอาว่าคนดู อันนี้เป็น map แบบ FPS นะ กด V เนี่ยเป็นการมาปรับมุมมองได้นะครับปรับมุมมองได้นะ นี่อันนี้ก็เป็นแบบ map ที่แบบ FPS สงครามโลกครั้งที่2นะครับคนดู นี่แน่ เราขึ้นไปได้ ไปสู้กับเพื่อนเพื่อนเราได้นะฮะเห็นไหม ไปเลยมา friend อันนี้เป็นพวกเพื่อนเรานี่หว่าคนดูผมยิงตัวผิด นี่เราเดินได้ไหมกด WSD นะนี่ใช้เมาส์การแบบว่าเข้าไปยิงอะไรพวกนี้ได้ Good boy ไปไปไป นี่เพื่อนเรานะครับกำลังวิ่งอยู่เลย เราลิงได้นะนี่เป็นแบบเรากำลังเล่นแบบยึดจุดนะเป็นแนวแบบ FPS ยิงปืนเหมือน Battlefield เลยนะ โอเคเราเข้ามาจุดที่ฝั่งนู้นศัตรูเราอยู่ตรงนี้นะฮะ ไป Holding Hill สวยโอ้มีเพื่อนเราบุกมาก่อนแล้ว อุ้ย นี่แน่ นี่แน่ ตาย นะครับก็ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับวิธีการเล่นเจ้าตัว Roblox บนคอมพิวเตอร์นะก็ง่ายๆนะครับสมมติว่า เราต้องการออกจากหน้าต่างนี้เราก็กดพับหน้าต่างได้เลยนะนี่กดรูป Windows ขึ้นมาแล้วกดออกตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมหรือเข้าเล่นผ่าน map ที่มันแบบขึ้นให้อย่างเงี้ยสมมุติว่าพี่แปะลิงก์ไว้พวกนี้เราก็สามารถเข้าผ่านพวกนี้ได้เลยนะ เนาะไม่ต้องซีเรียสนะครับเล่นผ่านเจ้าตัวพวกนี้ก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์มาให้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเข้าเล่นผ่านแบบ map พวกนี้เอานะครับท่านผู้ชมหรือจะเล่นผ่าน Windows แบบนี้ก็ได้ตรงนี้นะครับเนาะก็เล่นได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการนะครับเล่นเจ้าตัวเกม Roblox นะบนคอมพิวเตอร์ PC นะก็ทำได้ง่ายๆนะครับ วิธีการนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เล่นในทั้งในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะเลยนะสำหรับน้องๆที่ต้องการหา ไปเล่นนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะวิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เล่นได้ดีเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึง